ไบรอัน บ็อกวอร์ด สามีและพ่อที่ทางการระบุว่าแกล้งตายที่ทะเลสาบแห่งหนึ่ง แล้วหลบหนีออกนอกประเทศได้เดินทางกลับสหรัฐโดยเต็มใจ และขณะนี้ถูกควบคุมอยู่ในวิสคอนซิน สำนักงานนายอำเภอกรีนเลคเคาน์ตี้ประกาศเมื่อวันพุธ นายบ็อกวอร์ดซึ่งถูกกล่าวหาว่าจงใจให้ข้อมูลเท็จแก่เจ้าหน้าที่เพื่อให้เชื่อว่าเขาจมน้ำเสียชีวิตเมื่อฤดูร้อนที่ผ่านมา ได้แจ้งต่อเจ้าหน้าที่ว่าเขากำลังจะเดินทางกลับ และเขาเดินทางถึงสหรัฐอเมริกาแล้วในวันอังคารนายอำเภอมาร์ค พอดอลกล่าวในการแถลงข่าว แต่ทางนายอำเภอไม่ได้เปิดเผยว่าเขาบินมาจากที่ใด พอดอลกล่าวว่าทางการยังคงรวบรวมข้อมูลว่าบ็อกวอร์ดนั้นอยู่ที่ไหนและอยู่กับใครนับตั้งแต่เขาหายตัวไปในเดือนสิงหาคม แต่เขาก็บอกว่าเขาให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมาย บ็อกวอร์ดได้ค้นคว้าเกี่ยวกับบุคคลอื่นๆที่หายตัวไปสำเร็จเมื่อเร็วๆนี้รวมถึงการเสียชีวิตในทะเลสาบและความลึกที่ร่างกายต้องอยู่โดยไม่ต้องโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำตามที่กล่าวอ้างในคำกล่าวโทษทางอาญาทุกอย่างขึ้นอยู่กับการที่ผมจะต้องตายในทะเลสาบแนวคิดทั้งหมดก็คือการขายความตาย บ็อกวอร์ดกล่าวว่าเมื่อเขาอยู่ต่างประเทศและพยายามหลบซ่อนตัวเขาจะตรวจสอบข่าวแต่โดยปกติจะหลีกเลี่ยงการคลิกดูบทความต่างๆตามที่ระบุไว้ในคำร้องเรียนคำร้องเรียนอาญาระบุว่าบ็อกวอร์ดเคยอยู่ในประเทศจอร์เจีย บ็อกวอร์ดกล่าวว่าเมื่อเขาคลิกอ่านบทความข่าวเขาจะใช้ วี พี เอ็น และบางครั้งก็ทำให้ดูเหมือนว่าเขาอยู่ในรัสเซียหรือที่อื่นที่ไม่ใช่จอร์เจียเขารู้ว่าจอร์เจียจะต้องส่งตัวเขากลับและเขาต้องการทราบข้อมูลและเตรียมพร้อม เมื่อถูกถามว่าอะไรเป็นแรงจูงใจให้บ็อกวอร์ดกลับมาที่สหรัฐอเมริกา พอดอนก็ตอบว่าคงจะเป็นครอบครัวของเขามั้ง พอดอนไม่ได้กล่าวว่าบ็อกวอร์ดได้ติดต่อกับภรรยาและลูกๆของเขาหรือไม่ บ็อกวอร์ดซึ่งถูกตั้งข้อหาขัดขวางเจ้าหน้าที่ได้ขึ้นศาลเป็นครั้งแรกเมื่อวันพุธเขาอาจจะต้องรับโทษปรับสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น ดอลลาร์และจำคุก เก้า เดือนในข้อหาขัดขวางเจ้าหน้าที่ ผู้พิพากษาได้กำหนดวงเงินประกันตัวไว้ที่ ห้าร้อย ดอลลาร์เนื่องจากเขาเข้ามอบตัวโดยสมัครใจจากอีกซีกโลกหนึ่ง เมื่อผู้พิพากษาถามว่าเขาสามารถจ่ายเงินประกันตัวได้หรือไม่ บ็อกวอร์ดก็ตอบว่า ผมมีเงิน ยี่สิบ ดอลลาร์ในกระเป๋าเงินเท่านั้นเอง คดีเริ่มต้นในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมเมื่อบ็อกวอร์ดส่งข้อความถึงภรรยาว่าเขาจะหันเรือคายักกลับที่กรีนเลคและมุ่งหน้าสู่ฝั่งเร็วๆนี้แต่คุณพ่อลูกสามคนนี้ก็ไม่เคยกลับเข้าบ้านเลยเจ้าหน้าที่กู้ภัยพบเรือคายักและเสื้อชูชีพของบ็อกวอร์ดพลิกคว่ำอยู่ในทะเลสาบและก็สันนิษฐานว่าเขาจมน้ำเสียชีวิตเจ้าหน้าที่ได้ค้นหาทั่วทะเลสาบเป็นเวลาหลายสัปดาห์โดยใช้ทั้งนักดำน้ำโดรนโซน่าและยานสำรวจศพแม้กระทั่งสุนัขเคนายแต่ก็ไม่พบเขาเลย ในเดือนตุลาคมเจ้าหน้าที่สืบสวนพบว่าชื่อของบ็อกวอร์ดได้รับการตรวจสอบโดยเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายในแคนาดาสองวันหลังจากที่เขาหายตัวไปบนทะเลสาบเจ้าหน้าที่ยังทราบด้วยว่าบ็อกวอร์ดกำลังติดต่อสื่อสารกับผู้หญิงคนหนึ่งจากอุซเบกิสถานพฤติกรรมที่น่าสงสัยอื่นๆของบ็อกวอร์ดได้แก่การล้างเบราว์เซอร์ในวันที่เขาหายตัวไปการสอบถามเกี่ยวกับการยื่นเงินไปยังธนาคารต่างประเทศการทำหนังสือเดินทางใหม่และการทำกรมธรรม์ประกันภัยฉบับใหม่บ็อกวอร์ดยังมีชีวิตอยู่และน่าจะอยู่ในยุโรปตะวันออกหรือเอเชียตะวันตกแต่ไม่ทราบว่าเขาอยู่ที่ไหนแน่ชัดเจ้าหน้าที่ได้ติดต่อกับผู้หญิงคนหนึ่งที่พูดภาษารัสเซียและในเดือนพฤศจิกายนพวกเขาติดต่อบ็อกวอร์ดผ่านผู้หญิงคนนั้น บอวอร์ดกล่าวว่าเมื่อเขาได้รับอีเมลจากเจ้าหน้าที่เขาก็รู้สึกว่าหัวใจเต้นแรงตามที่ระบุในคำร้องเรียนเขาบอกตำรวจว่าเขาปลอดภัยแต่ก็ไม่ได้เปิดเผยที่อยู่ของเขานายอำเภอกล่าวเสริมว่า
เขาซ่อนจักรยานไฟฟ้าไว้ใกล้ท่าเรือเขาพายเรือคายักด้วยเรือลอยน้ำขนาดเล็กลงไปในทะเลสาบ พลิกเรือคายักให้คว่ำแล้วก็โยนโทรศัพท์ลงในทะเลสาบ เขาพายเรือยางขึ้นฝั่งและขึ้นจักรยานไฟฟ้าขี่ไปตลอดคืนจนถึงเมืองเมดิสันรัฐวิสคอนซินในเมดิสันนั้นเขาขึ้นรถบัสแล้วไปที่เมืองดีทรอยต์จากนั้นก็ไปที่ชายแดนแคนาดา
บอบบอกว่าเจ้าหน้าที่ตรวจชายแดนที่แคนาดานั้นสงสัยว่าเขาไม่มีใบขับขี่หรือแผนการเดินทางทางอากาศติดตัวแต่สุดท้ายแล้วพวกเขาก็อนุญาตให้บอกวอร์ดเดินทางต่อไปและที่สนามบินในโตรอนโตบอกวอร์ดก็บอกว่าเขาซื้อตั๋วเครื่องบินไปปารีส บนเครื่องบินบอกวอร์ดก็ว่าเขาค้นหาข่าวในกรีนเลคแล้วก็เห็นบางอย่างเกี่ยวกับนักพายเรือคายัคที่หายตัวไปและเขาก็มั่นใจว่าแผนของเขานั้นได้ผลหลังจากที่เครื่องบินลงจอดที่ปารีสเขาก็บินไปยังอีกประเทศหนึ่งในเอเชีย ผู้หญิงที่ไม่เปิดเผยชื่อคนหนึ่งมารับเขาและทั้งคู่ก็ไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งซึ่งพวกเขาพักกันอยู่ สองสาม วันตามที่แจ้งไว้ต่อมาบอวอร์ดก็อยู่ในอพาร์ตเมนต์นายอำเภอกล่าวว่าไม่มีใครถูกตั้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม เมื่อถูกถามว่าบอวอร์ดจะต้องชดใช้เงินให้กับเทศมณฑลสำหรับการค้นหาหรือไม่หมายถึงค่าใช้จ่ายในการค้นหาโพโดก็บอกกับนักข่าวว่า
เออและเป็นส่วนหนึ่งของค่าชดเชยที่เราเสนอต่อศาลเขาทำให้เราต้องสูญเสียเงินไปไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวในการค้นหา
บอกวอร์ดจะต้องขึ้นศาลอีกครั้งในวันที่ สิบสาม มกราคมปีหน้า